เอาละครับก็ขอบพระคุณนะครับน้องๆเฉาะไข่แดงด้วย
โอ้เอา
เอาละครับนี่ครับนกหวีดดังเวลาเดินครับความมันความสนุกความตื่นเต้น
แทนก้มหน้าระโจนี้ว่ายังไงครับมาบิดมาทางซ้ายยังอยู่กับตัวนี้ครับพลังของสุราลักษ์ลองซ้ายขวาแล้วแป๊บ
พับ
จะได้เปิดลุ้นเข้าไปกับตัวนี้ครับมาดูครับว่าจะได้ประตูขึ้นนำหรือเปล่าระยัดแป๊บ
เลือก go ระดับครับ
เอาละครับมาตีบอลขึ้นหน้ามาใหม่ครับจับแล้วจะบิดไปลูกนี้ยังไงครับผู้สินบอกได้เปรียบเลยครับไปต่อขยับมาทางซ้าย
เลือก
เรียบ
อย่างอยู่
ยังไม่ผ่านนะจะบูครับเหลิม
สัญญาณนกหวีดครับเลยเปียยิงด้วยขวามาไม่แดกสุกแท้ แล้วก็ใส่ขวามาลูกนี้
Go
ยังอยู่
โอ้ยังไม่ได้กับตัวนี้ตุ้มมาด้านหน้ากับตัวนี้ก็เพื่อเก็บลงไม่ได้ครับตวัดเข้าในมาทันทีเลยตัวนี้พับ
go
Go
go เฮ้ย
เฮ้ย
ดูครับพี่น้องครับว่าจะจบสกอร์ให้กับทางด้านสุรรักษ์ได้หรือไม่วิ่งมาแล้วใส่ตุ้ม
ตุ้ม
ยังอยู่
เรือตัวนี้ครับบอลลุดครับป้าสวัสดี 4,600 คนดูครับ
แล้วใส่ขวาโอ้โห แล้วก็ซ้ำอีกทีแถวนี้พับยังเยอะ
โอ้ยังไม่ผ่านราชสุดครับมาดักไว้ครับไหลมาจังหวะนี้สุรารักษ์ย้อนคืนขึ้นหน้ามาใหม่ครับพยายามจะตอกชุดตีไปจังหวะนี้ว่ายังไงครับมาริมเส้นฝั่งขวาเริ่มเติมมาแล้วจะเหลิม
พับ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 
ยัง
ต่อครับจังหวะนี้ครับทิ้งยาวๆมาในด้านหน้าเอาแล้วบักเอ็มน้อยครับบิดเข้าขวาแล้วมาเจอกับทางด้านบูเต้
โช
นั่น
และจังหวะนี้ครับมาเคลียร์ยาวๆขึ้นมาใหม่ครับจับลงไม่ได้ครับเขาจะเหลือฟิตเบียก้มหน้าแล้วใส่ขวาทันทีลูกนี้หลุดออก
ออก
หลังไปคุณแซกจังหวะนี้ตีเข้าในขยับเข้ากลางมาได้กับแจ็คจังหวะนี้ก้มหน้าใส่ด้วยขวาแพบ
พับ
ว่าคู่นี้พี่ดีภาคคนเดียวใช่ไหมครับ
แล้วใส่ขวามา go go
เฮ้ย
ยางก็ติดเครื่องเร็วจีมาเลยจังหวะนี้พับพับออกหลังไป
รณวิทย์มา พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
วีด ตุ้ม แทนแล้วก็ตัวนี้ หมด เวลา
ยโสธรเขาบอกว่าความรักนี่ก็เปรียบเหมือนครูตี
ทำไมอ่ะ
เจ็บทุกทีแต่ก็ไม่จำยัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้พลิกมาได้ดีบิดมาได้สวยแก้ไขยังไงสำหรับทางด้านทีมงานของนี่แหละครับ Unknown Utd แล้ว
พับ แล้วก็หลุดออกหลังไปกับตัวนี้ครับแทน
เอาแล้วครับผู้สาตูครับเจ้าแทนครับแทนตบซ้ายเดินต่อมาจังหวะนี้ครับยัดเข้ากลางบักเอ็มน้อยและเข้าขวามาซ้ายแล้วจังหวะนี้ตั้งป้อมเรียบ
เรียบ
อย่างอยู่
ดูครับสารตัวนี้ครับมาทางด้านของโนตคุงว่ายังไงครับมายัดมาแพบ
พับ
แพบ
ยังอยู่
ไว้ได้ขยับจับแล้วบิดพลิกแล้วก็ตัดเข้าในไหลมาโนตคุงใส่ซ้าย
เฮียแล้ว
แล้วก็
ยังอยู่ลินเอ็กซอเด
เอ็กซอเด
เดี๋ยวได้เห็นแน่ครับวทบดท
วิทูลบัณฑิตธรรม
ถูกต้อง
โอ้ระจผู้สัมประตูครับแทนระจวนี้ครับมายกยาวๆมาทางด้านของออสการ์
เรียบแพบแล้วก็ใส่ซ้าย
ไอเซก
โอ้ไอคลิกคลิกคลิก
ระจวนี้ครับฟรีคิกของเหลิม
ฟิตเปียแล้วก็ใส่ขวาแพบโก้
ยัง
ยังอยู่
ระจวนี้ย้อนกลับมาใหม่ครับซ้ายด้วยขวายังไม่ผ่านระจวนี้ก็จะเป็นบอลสวนของร่างอันโนตีบอลขยับมาใหม่ครับไหลมาโนตคุงครับขยับมาที่ด้านกับขวาทันทีจวนี้กับอันโนครับสปีดขึ้นมาแล้วก็ฟากยาวข้ามฟากมาใหม่ใส่ซ้าย go
go go
go
go จานแล้วก็จานแล้วก็จานแซม
โอ้ราชวนีครับมาเรียบร้อยครับ1-0ครับของอันโน
ยูไนเต็ดครับว่าอภิสิทธิ์ครับนี่ครับผู้ทำประตูครับเป็นทางด้านจ่าแซมอภิสิทธิ์ครับผม
โอ้เอาครับนี่ครับอภิสิทธิ์ประคองพันธ์ครับพลังของจ่าแซมครับโอ้ลูกนี้โอ้ก็ต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวครับ โอ้เอาเลยครับนี่ประตูแรกมาแล้วครับที่ทุกท่านรอยคอ
รอคอย โอ้เอาแล้วครับมาแล้วครับ1-0ครับแล้วเป็นทางด้านนี้เลยครับ
โอ้เอาเลยครับมาดูครับเทวดาน้อยเทวดาน้อย
มอยพ่อง และจังหวะนี้
แล้ว
พับครับเทวดาตัวน้อยจากภาคอีสานครับนี่และจังหวะนี้ครูแซกซ้ายขวา
go
ยังเยอะตาตั้งป้อมและจังหวะนี้จะเปิดหรือไม่สำหรับทางด้านแทน
แทนแทน
พับพับยังเยอะ
แล้วก็จังหวะนี้ครับบ้าบอลลุย
ตุ่ม
ตุ้ม
เอาแล้วครับจังหวะนี้เก็บบอลได้ครับแก้ไขมาคืนกับที่แทนครับชิปมาเฮียแล้วจังหวะนี้โดนดักไว้ได้ไปแล้วตีโก้ตีอาร์
เฮีย
โก้โก้โก้
go go โอ้
ชูโท
เป็นทางด้านของโน้ตคุงครับกิติพงษ์นามแสง
โอ้เอาแล้วเจ้าโน้ตครับกิติพงษ์นามแสงโอ้ใส่จังหวะนี้ครับให้กับทางด้านอันโนครับขึ้นนำเสยครับ2-0ครับ
โอ้เอาเลยครับนี่เลยครับมา2-0ครับพลังของอันโนนี่เลยครับมาความมืดและพุทธศิลป์ครับทดเวลาการแข่งขัน
3 นาที
นี่ว่ายังไงครับมาจับได้ดีพลิกขยับตัดมาใหม่ไรมาเป็นด้านของนี่ครับเจสุดยัดเข้ามาแพบ
พับ
เข้ามือผู้รักษาประตูครับยัดด้านของนี่ครับแทนแล้วก็เจ้านี้ว่ายังไงครับออกบอล
อีกอย่างทางนั้นสุดารักษ์ครับมาที่บักเอ็มน้อยบักเอ็มน้อยลากจี้เข้ามาจังหวะนี้ตัดเข้ากลางแล้วต้อยด้วยขวาแล้วแพบแพบแพบ
แล้วก็
ละกะ
เรียบ
ละกะ
เฮ้ย
ยังอยู่
ไอ้เสา
โอ้บัก
มากันทั้งบ้านเลยนะ
ไอสัตว์กูตัวเล็กกูกลัว
เฮ้ยแล้วก็
เรียบ
เรียบ หัวแล้วก็หมด
เว้ย
เว